ครับไปข้างในครับผม โอ้โห
บางบอก
กระรอกกระแตบ่
บางกาสีดำไป
ฮะ
บาง
บ้างบ่พี่เมนบ้างบ้าง กระเหาะดอนนะเนี่ยเออเนาะ อ๋อ ฮะครับ
เข้าเลยครับเข้าเลยจะได้มา หน้าไหนนะครับ แล้วก็มาทาง
ธรรมศาสตร์
นะครับขอรู้ว่าเป็นไปไม่มีสิ่งกลัวและไม่เป็นดีของทางก็ขอให้เราตกดีนะครับ จุดนี้เป็นจุดขอพร
โอ้อันนี้เฮ้ยเนาะ เฮ้ยต้นอันนี้ ต้นชะโนดบ่เนี่ย
ชะโนดมันกระตาลคือกรมตาล
คล้ายๆมาตาลหรือคล้ายมาแค้วเนาะ ความสูงใหญ่อลังการนี่ โอ้เนาะ ต้นคำชะโนดนี่ไม่ธรรมดาเนาะ อันนี้ต้นน้อยไปต้นน้อยมันน้อยเนาะ เห็นบ่ อันนี้เบมันเนาะ นะครับ เวียนซ้ายเวียนขวาก็ได้ใช่ไหม นะครับไหว้อันดับสองครับผม
นกกา กาเอ็นหัง
ไว้อันมองสอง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  ที่สอง
ชะโนดที่มันอยู่
ไปเดินไปเรื่อยๆครับผม เดินไป ไปยังไป
ตะกี้เขากันมานั่งขี้ดินอยู่
อันนี้คาถาบูชาเนาะ โอ้ คาถาบูชาสุโธครับผม คาถาบูชา
ปู่ศรีอุทโธ
กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ
นี่นะปู่ศรีอุทโธ
กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวันทา กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดี
อายะวันดาอิตัง
สุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ก็ โอ้เดินทาง ครับ โอ้ต้นไม้มาเด้อบ่เฮ้ยเนี่ยมาเด้อป้องมาเนี่ย ฮะ มาเด้อป้องมานี่ เห็นบ่ อันนี้มาเด้อป้องมานี่ ฮะอันนี้อ่ะ
มาเดือแท้นี่แล้ว
แท้นี่
อืม
โอ้โห
ไหน
เอา ครับใครต้องการโชคลาภก็ขัดได้นะครับผม
โอ้โฉนด
วันนี้เน้นแป้งเอา
เอาแปรงทาแล้วก็ขัดเลขอธิษฐานจิตนะครับ
แล้วเธอมันหุ่นมือนี่
บางทีอาจจะโชคได้ลาภ
แป้ง
ดูเหรอ นี่มันโย
เดินไปเดินมาให้แลซ้ายแลขวานะครับอาจจะมีโชคมีลาภ เจอของดีตกเรี่ยราดอยู่กลาง
แน่เหล็กนี่ไม่ต้องไปเอาไกด์ไม่ต้องขัดต้องถูเนี่ย
ทางก็มี ไอตัวนี้ชัดเจนครับผม
เนี่ยแน่นอนเนี่ย
ชัดเจนมาก159 2244เอาไป
แน่นอนนี่นะ
ไม่ต้องพูดมากเราไปเลย ว่าไง
นี่86นี่
บางทีอาจจะ
เนี่ย
นี่ครับผม
นี่86นี่
นี่ครับนี่ครับผมดูให้ดีๆครับ
ตาดีได้นะนี่
ตาดีได้ตาร้ายเสียครับผม
ตาร้ายร้ายก็ได้
ครับ ใจเย็นครับค่อยๆไปครับผมไม่ต้องรีบร้อน
คือตรงเป้ากับเฮาเลขหันไป
ฮะ
86นั่น
ห้อย แม่นแม่นหรือบ่
แม่น หลวงปู่ศิลาเฮาหัน
ซื้อซอยอีตานมารับแขกเฮาเนี่ย
เบิ่งจดเอา
อีน้อยนะ เนาะ ก็ได้เราดำๆเนี่ย โอ้มันดื้อนี่มันดื้อป้องมันดื้อแทง เห็นบ่ อันนี้นะ
พลังควาย
มันต้องไปถูไถ
พลังควายถึก
สิเหรอ อันเหรอ
อันนี้แหละนี่
อันนี้
เออ
อันเคอเนี่ย
เออ
เคอควายฮึก อันนี้กินสามกึกงึกสามที่นี่เนาะ มันมีพลาดเลยกินเหรอ
เออบ่มีพลาดเลย
ให้เมียกินน้ำเด้ออย่ากินผู้เดียว
ฮะยาบ่
ยาน่ะควายงวดควายทึกนะ
ควายทึกทึกเกิดถูก
ทึกทน อันนี้เฮ้ยต้นเฟิร์นต้นเฟิร์นบ่นี่
เออเฟิร์น
ต้นเฟิร์น เอ้เพิ่นเขาของเฟิร์นเนอะ
มันก็เป็น
เฟิร์นนี่เป็นภาษาฝรั่งภาษาเฮา
ภาษาเฮาเนาะ
เห็นบ่
ยามฝนนี่มันน้ำไหล
อันนี้อะไรครับนี่ ต้นบอนบอนขมบอนหวานบอนคัน
อันนี้ต้น
บอนหวาน
มันหวานเนาะ โอ้ยดอกกำลังพอ เอาอ้อมแต่ โอ้สวยแท้เนาะ พ่อเขาว่าน้อย เนาะ อ่ะดูสิ ครับ ดูดีๆจะมีโชคมีลาภนะครับผม ลอยละง่องละแง่งก็มีนะครับผม อันนี้เลข58นะครับนี่ นี่ครับ58ครับผม
58
58ครับผม
สบายเลย
นะครับ ตอนนี้เรามาชม ป่าคำชะโนดนะครับ ที่ มีคำกล่าวเอาล่ำลือมาเนาะ พ่อปู่ของพ่อปู่ศรีสุโธเนาะ เพิ่นเป็นเจ้า คำชะโนดอยู่นี่เนาะอันนี้เนี่ยไม่เคยแห้งน้ำเนาะ เห็นบ่
มันเป็นน้ำอยู่
เออแต่เดี๋ยวนี้มันก็ แต่มันเป็นบุ่งเนาะ อันนั้นแหละนะอันนั้นน่ะมันเห็นน้ำเพิ่นนะ
น้ำอันนี้ละ
อันเท่านี้แหละ เออแต่อันนี้เป็นเขตพื้นป่าเนาะ โอ้กว้างเลยเนาะ เนี่ย
กว้างอยู่ดอย
เออครับพี่น้องมันไหนครับ ผมว่านี่ สุดยอดเลยนะ อ๋อ หวังครับผม
นี่ เลข
สำหรับท่านที่ปรารถนานะครับ อยากจะได้ของดีก็ ดูเอาครับผมดูเอาเลยครับ จะมีคนบอกเขียนบอกเป็นระยะระยะครับผม นะครับ แต่ละคนได้โชคได้ลาภมาก็จะ มา เขียนไว้ครับ ให้โชคให้ลาภท่านนะครับผม โอ้มันจริงมันเป็นแป้น <laughs> เห็นไหมเขาเขียนนับแพร่เนื้อเฮาเบิ่งซินี่ ไม่มีอะไร อันนี้ครับบอลครับบอล โอ้เนาะ โอ้เป็นแต่เย็นเนาะเนาะมาอยู่นี่เนาะ โอ้เย็นขนาดไหม นะครับ ห้ามเสียงดัง โอ้เขาห้ามส่งเสียงดังครับ เพื่อนห้ามส่งเสียงดังครับผม ค่อยๆครับ รบกวนเพื่อนนะครับ
ต้นคำชะโนด
ครับ ครับชมบรรยากาศครับผม คำชะโนดนะครับ เฮาที่ผู้ไม่เคยมากก็จะมากก็มานะครับเด้อพี่น้องเลย มาเบิ่งครับ ผมว่ามันเอ๊ะต้นนี้เฮ้ยบอย ต้นนี้มีมองเดียวเนาะ
มันจะ
ความหนาแน่นของต้นไม้เนาะ เนาะ
มันหล่นมามันก็เกิดขึ้น
นี่ครับ
เกิดขึ้นมันเป็นป่ากับมันเอง
ป่ามันในตุ่งเลยเนาะ หล่นไม้เลยปูเลยนะบ่เหมือนแบบว่า
ต้นอันอื่นมันจะมีค่อยเกิด
เพราะตัวนี้มันหงำเนาะ
มันหงำต้นเฟิร์นอันนี้ก็หงำ
แสดงว่าดินดีๆนะมากเนาะ
ดินผู้น้ำ
อันนี้นะ แต่ว่าต้นนี้มีหนามเนาะต้นนี้เนาะ เห็นบ่
เห็นหนักนี่ ต้นคำชะโนด
นี่ครับนี่ครับ ลักษณะคล้ายเกล็ดนาคเนาะ
เขาซื้อเอา
โอ้ยไทยคัดกับคัดจนว่าเริ่มเนาะ
คัดกับคัด
นี่ครับ เกล็ดนาคครับผม
แป้งทานั่นน่ะ
เนี่ยถ้าขัดจนเริ่มนะครับเลย
เนาะ
มาครับ
ต้นนี้
เขาเรียกต้นอะไรนะเนี่ย
ต้นนี้น่าจะขัดเพราะต้นเดือมัน
นี่
มะเดื่อ
เห็นไหม
มะเดื่อมัน
ต้นแล้วเราโอบ
ลักษณะคล้ายเกล็ดนาคเนาะ
ต้นเนี่ย
เห็นไหมนี่
อ๋อ
นี่
ลืมสังเกตเลย
น่ะเนี่ย
ต้นแบบที่จี้กับแต่มันเป็นต้น
เหมือนเนี่ยเห็นไหมเหมือนไหมนะ
แต่ทำไมมันถึงโอบได้เนี่ย
เอ๊ะต้นอื่นไม่มีนะต้นนี้มีเนี่ยนี่เห็นไหม
แปลกไหมจริงด้วย
มันก็ธรรมชาติครับผม คิดอะไรมาก
ต้นใหญ่ไง
นี่นะ
ต้นใหญ่
โอ้ต้นเดือเนาะต้นนี้ต้นเดือ
นี่เขารักกันจังนี่
โผล่มาแล้วก็แทงด้วยนะ
นี่ปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมานี่
เนาะ อ๋ออันนี้มันเป็นหล่นไปเลยนะ ครับผม มันจะมีเกล็ดครับคล้ายพญานาคครับผม เบิ้งครับผมมันมีเกล็ดคล้ายพญานาคนะ สุกี้นี่ยินเสียงกระรอกบ่
เสียงเขียดมะนาว
กระรอกนั่น
เขียดมะนาวออกแอกออกแอก
เห็นบ่ อ๋อ ครับ
ตัว
ครับ
ชัดๆหน่อยนะ
ผมถ่ายเพื่อพี่น้องที่มีได้มาครับเพื่อเห็นนำนั่นไงนั่นน่ะเห็นบ่
กระรอกกระรอก
กระรอกนะ กระรอกนะ
โอ้กระรอกใหญ่เนาะ
นี่กระรอกนี่นะกระเหาะนะ กระรอกกระรอกนั่น
ปาล์ม
กระเหาะนะครับนะกระเหาะกระเหาะกระเหาะ
เรียกปาล์ม ไม่รู้ปาล์ม
กระเหาะกระเหาะ นั่น
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรเนี่ยรู้ไหม
นี่ครับ
เนี่ยยาวๆเนี่ย
ต้นชะโนด
ชะโนด
ชะโนด
นี่ครับต้นชะโนด
ชะโนด
ชะโนดอ๋
ชะโนดชะโนด
ชะโนดไม่ใช่ชะโนด
อ
ชะโนด
ต้นคำชะโนด
อ๋อ
ต้นตาลก็ไม่ใช่
ก็นั่นไง
ต้นหมากก็ไม่ใช่
เออ มีการบอกต้นปาล์มว่างั้นนะ
ปาล์มก็ไม่ใช่ ต้นชะโนด
โอ้เนี่ยเหรอต้นชะโนดเหรอ
นี่แหละครับต้นชะโนด
ชะโนดเนี่ย
อืม
สูงเนาะ
ลักษณะคล้ายเกล็ดนาคเนาะที่ลำต้นเห็นไหม
เนาะเนาะอืม
ไอ้ที่ใบมันหล่นมันก็จะติดแล้วก็ทีนี้มันก็กลายเป็นลักษณะคล้ายเกล็ดนาคนะ
ใช่ใช่
ครับผม
ใช่ จริงจริงจริง อืมนี่ไง
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับผม
นี่นะเขาเรียกบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไง
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าอีก216
ยัง
เมตรนะครับจำเลขดีครับผม นะครับจำเลขดีครับ216 เมตรครับ จะถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ216ครับผม นั่นให้สีกรอก ดังป๊อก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  โอ้น่าสมมากเนาะ
ต้นสูงสุดฮอดบ่อนา100 เมตรเนาะ
ห่วยจนว่า
ฮอดอยู่เนาะ
เออ
เฮ้ย
มันในความสูงนะ
คือเชื่อว่า50 เมตรครึ่งหั่นอ่ะ
เพราะว่าสามารถก็หอกเอ็นหลังเลยเนาะ รุ่นมารุ่นมาทับถมมักเป็น นี่เนาะ เออ เฮ้ยแปลกบ่ ต้นนี้คล้ายแก่พญานาคเนาะ
คล้ายกะ
คล้ายกับพ่อเพิ่นว่าเดี๋ยวบังพญานาคนะ
ต้นเป็นหนาม
มันนี่มันหล่นไปเรื่อยๆมันก็เป็นปองเป็นปองเนาะ เนี่ย
หนามคือกกกัน มาสละนะ กกหวายใหญ่
แต่มีเป็นหมาบ่ นี่ครับนี่ครับนี่ พี่น้องว่าบ่ครับพี่น้อง ผมมาเบิ่งมันเป็นคล้ายแก่พญานาคนะ เนี่ย พ่อเพิ่นว่าวังพญานาคเนาะ นี่ ครับ
โอ้โหเสียวอยู่
เนี่ยกระเหาะมันสัตว์เขาคุ้มครองเนาะ โอ้ครับพี่น้องเอ้ย ผมว่าป่านี่สุดยอดเนาะ สุดยอดครับผมสุดยอดมากเลย
แล้วก็มาดื้อ